สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เรามาเจอกันที่บ้านสวนของช่างออนนะคะ วันนี้ช่างออนเมื่อคืนมานอนที่บ้านสวนนะคะ ปกติจะอยู่ที่ร้านแหละ วันนี้ก็เลยออกมาทำธุระที่บ้านสวนขนต้นไม้หน้าร้านขนมาปลูก เพราะว่าฝนฝนมีแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้แล้งมากเลย ช่างออนก็จะพาชมบรรยากาศบ้านสวนช่วงหน้าบ้านนะคะ ความแห้งแล้งค่ะเพื่อนๆ พอต้นมงต้นไม้เนาะ ฝนตกลงมาก็จะสดชื่น ถอดยอดถอดใบค่ะ อีกมุมหนึ่งของบ้านสวนของช่างออน เวลาไม่แต่งหน้าก็จะเป็นสารสารล่างแบบนี้สภาพแบบนี้นะคะ มาเก็บดอกกระเจียว เห็นดอกกระเจียวที่เกิดได้น้ำฝนก็อยากที่จะเก็บไปทำกับข้าวค่ะเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้ขออนุญาตพูดเป็นภาษากลางนะคะ เผื่อเพื่อนๆที่ ติดตามช่างออนตัดเล็บขบมหาสารคามอยู่เข้ามาดูคลิปเนาะแต่อ๋อช่างออนก็เป็นคนอีสานทำไมพูดภาคกลางแล้วเพื่อนหลายหลายภาคนะคะ ที่ ติดตามผลงานช่างออนมหาสารคามอยู่ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่บ้านสวน ปกติอยู่ในเมืองก็จะ อยู่กับ เนาะเสียงรถลาขวักไขว่ อันนี้ก็จะเป็นเสียงไก่เสียงนก ต้นมงต้นไม้นะคะ ถ้ามีโอกาส ช่างออนก็จะมาทำ คลิปวิดีโอ เพราะว่าตัวช่างออนเองไม่มีคอนเทนต์นะคะเพื่อนๆ ไม่มีคอนเทนต์เพราะอะไรอยู่แต่ร้าน ตัดแต่เล็บขบทำแต่ผม ให้เดินดูบรรยากาศเนาะ จะพาไปดูดอกกระเจียวด้วย บ้านสวนช่างออนก็จะอยู่ ต้นไม้จะเยอะนะคะ หลังเล็กๆ บ้านก็คือ วิมานของเราหลังเล็กๆนี่แหละ แก่มาจะได้ไม่ต้องทำความสะอาดเหนื่อย
อยู่บ้านหลังเล็กแก่ตัวมาก็ไม่ต้องทำความสะอาดเหนื่อยนะคะ เน้นปลูกของกินปลูกต้นไม้ค่ะ ในพื้นที่บริเวณบ้านสวนก็จะปลูกต้นไม้หลายๆชนิดนะคะ ต้นน้อยนา ต้นเชอรี่อีสานนะคะ ใบมะกรูด ต้นมะนาว มะพร้าวนะคะ ชมพู่ ละมุด หลากหลายผลไม้ที่ปลูกอยู่ท้ายสวน อันนี้ต้นมะรุมนะคะ โอ้ ทีแรกก็นึกว่าจะตายเพราะว่าแล้งมากเลยค่ะ แล้วพอฝนตกลงมาก็ถอดยอดนะคะ อ่อนๆที่เห็นอยู่บนยอดมะรุมที่โดนน้ำฝนก่อนหน้านี้แห้งแล้งมากค่ะ ช่างออนก็เอาดอกกระเจียวมาปลูกนะคะ นี่เป็นต้นดอกกระเจียวขาวออกดอกค่ะ เพิ่งจะได้น้ำฝน ปกติถ้าได้น้ำฝนดอกกระเจียวนี่จะทนแล้งมากๆนะคะ แล้วก็จะออกดอกให้เราได้กินค่ะ ช่างออนก็จะ ขุดเอาดอกกระเจียวนี่มาทำกับข้าว มาลวกจิ้มน้ำพริก บางทีก็เอามาซุปนะคะ แห้งแล้งมากนะ เป็นปีที่ไม่เคยเห็นเลยนะคะ มาปีนี้ก็ต้นแก้วมังกรที่ปลูกไว้ก็ตายนะคะ เหลือไม่กี่ต้นค่ะ นี่ก็คือดอกกระเจียวขาวนะคะ ว่านเพื่อนส่งมาให้จากโคราชก็ปลูกไว้นะคะ ว่านสมุนไพร อันนี้ก็เป็นดอกกระเจียวนะคะ ออกดอก ปกติแล้วช่างออนก็จะอยู่แต่ร้านนะคะ ไม่ค่อยได้มีคอนเทนต์ที่เป็นธรรมชาติ ทำงานอยู่แต่ที่ร้าน ตัดเล็บขบทำผม คลิปวิดีโอนี้ได้มีโอกาสมาที่นอนที่บ้านสวนก็เดินถ่ายภาพนะคะ นี่ดอกกระเจียวน้อยๆ ดอกน้อยๆจ้า เดี๋ยวจะเก็บไปทำกับข้าวที่ร้านนะคะ นี่ก็ออกดอกนะคะ เป็นดอกกระเจียวขาว ท้ายสวนนี้รั้วล้อมไว้ อันนี้ดอกสีแดงสวยนะคะ ดอกนี้ ท้ายสวนจะล้อมรั้วไว้ไม่ให้ไก่ออก แล้วก็กันไม่ให้หมาเข้าไปกัดไก่นะคะ คุณสามีก็ดูแลอยู่ที่บ้านสวน เป็นบ้านที่หลังเล็กแต่อบอุ่นนะคะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ค่ะ ก็มีเล็กๆน้อยๆก็ถ่ายทำคลิปวิดีโอค่ะเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสช่างออนก็จะมานอนแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากแฟนเพจช่างออนตัดเล็บขบมหาสารคาม นี่เป็นต้นน้อยหน่าหนังสีทองนะคะ ได้น้ำฝนก็แตกยอด ลีลาวดีนี้จะขุดออกค่ะ เอ้า รถใครนั่น คุณสามีนะคะ ขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อของ เป็นบ้านหลังเล็กที่อยู่ด้วยความอบอุ่นนะคะ ดอกมะลิที่ปลูกอยู่หน้าบ้าน ปลูกไว้โคนต้นกล้วยน้ำว้านะคะ นี่ก็รอดแล้ง อ่ะ กล้วยน้ำว้า โดนแดดเลียช่วงร้อนจัดนะคะ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่แต่รอดนะคะ รอด น้ำฝนนี่จะชุบชีวิตทั้งต้นไม้ทั้งมดแมลงนะคะ ทั้งมนุษย์เราขาดไม่ได้คือน้ำฝนปีไหนแห้งแล้งนี่แบบเฉาไปหมด ดอกมะลิสายพันธุ์นี้จะหอมมากๆนะคะ อยู่ที่บ้านสวนหญ้าก็ขึ้นนะคะ ไว้วันไหนที่ว่างจากภารกิจงานประจำที่ร้านก็ค่อยมาดูแลกัน แต่คุณสามีก็จะจัดการดูแลหญ้านะคะ อ่า มีวัวด้วย สวนข้างๆกันเขาปลูกหญ้าเลี้ยงวัวค่ะ บ้านสวนหลังเล็กของช่างออนตัดเล็บขบมหาสารคาม บ้านสวนบางออนค่ะ